ประเพณี สิบสอง เดือนล้านนา ประเพณีเดือนสี่ ประเพณีตานหลัวหิงไฟพระเจ้า ความเป็นมาของประเพณีตานหลัวหิงไฟพระเจ้า ประเพณีตานหลัวหิงไฟพระเจ้า งานบุญฤดูหนาวของชาวเชียงใหม่ ซึ่งตรงกับเดือนสี่เหนือหรือประมาณเดือนธันวาคม ถึงเดือนมกราคมของภาคกลาง จัดในวัน สิบห้า ค่ำของเดือน ชาวเชียงใหม่เรียกว่าวันสี่เป็ง โดยมีความเชื่อว่าพระพุทธรูปก็หนาวเหมือนกับฆราวาส จึงทำหลัวหรือฟืน มาจุดไฟให้หิงเพื่อคลายความหนาวเย็น โดยประเพณีดังกล่าว เกิดขึ้นสอดคล้องกับบริบททางสภาพแวดล้อมของภาคเหนือ เนื่องจากในดินแดนล้านนาเชียงใหม่นั้น เป็นพื้นที่ที่มีความหนาวเย็น การหิงไฟนอกจากจะให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายแล้ว ยังขับไล่ความชื้นในอากาศ ที่เป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยได้อีกด้วย ความสำคัญของประเพณีตานหลัวหิงไฟพระเจ้า คำว่าหลัวเป็นภาษาล้านนาหมายถึงฟืน ส่วนคำว่าหิงหมายถึงการผิงไฟ คำว่าพระเจ้าหมายถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีพระพุทธรูปในวิหารเป็นองค์แทน ประเพณีตานหลัวหิงไฟพระเจ้ามีการปฏิบัติสืบเนื่องกันมาอย่างแพร่หลายทั่วไปในล้านนาเชียงใหม่ แต่ปัจจุบันเหลืออยู่เพียงไม่กี่แห่ง ส่วนมากจะเป็นวัดที่อยู่ในแถบชนบทห่างไกล และสามารถหาฟืนได้ง่าย ประเพณีนี้มักจะทำควบคู่ไปกับประเพณีทานข้าวล้นบาตรหรือดอยข้าว เพื่อบูชาแม่โพสพและทานข้าวใหม่ให้แก่วัด บางแห่งก็เรียกว่าเป็นประเพณีทานข้าวใหม่หิงไฟพระเจ้า โดยไม้ที่ใช้บูชาพระเจ้านั้น มีข้อกำหนดว่าจะต้องเป็นไม้ที่มีกลิ่นหอม มีดอกหอม ห้ามใช้ไม้ที่มีรสเผ็ด รสเปรี้ยว หรือมีกลิ่นเหม็น ให้เลือกไม้ที่มีสีขาวให้ถ่านดี ทนทาน ไม่แตกเวลาก่อไฟ และหาได้ง่ายในท้องถิ่น ไม้ที่นิยมนำเอามาทำเป็นหลัวสำหรับหิงไฟถวายพระเจ้าได้แก่ หนึ่ง ไม้คนทาหรือไม้ชิงชี่ สอง ไม้มกมันหรือไม้มุกมัน สาม ไม้โชคหรือสะเคราะห์ และ สี่ ไม้มะขาม ขั้นตอนวิธีทำหลัวหิงไฟพระเจ้า หนึ่ง ตัดไม้ลงมากองไว้ที่ลานกว้าง สอง ถากเอาเปลือกไม้ออกทุกส่วน สาม ตัดท่อนไม้ให้ได้ขนาดยาวหนึ่งวา สี่ ไม้ขนาดเล็กให้มีขนาดหนึ่งศอก ห้า นับไม้เท่าพระชนของพระพุทธเจ้า แปดสิบต้น หก ผูกไว้เป็นมัดๆตามขนาดของไม้ จากนั้นช่วยกันแบกมาไว้ที่ลานข้างวิหารหรือที่ล้านนาเรียกว่าข่วงแก้วทั้งสามหรือข่วงแก้วอาราม แล้วจัดการสุมกองหลัวทำเป็นซุ้มเรียงกันเป็นวงกลมขนาดหนึ่งวา มีการใส่หมากสะโพกหรือไม้ประทัดหรือไม้ระเบิดที่ทำมาจากไม้ไผ่ซางและไม้ไผ่บง สอดเข้าไปในกองฟืนด้วย การถวายหลัวหิงไฟพระเจ้า หนึ่ง เตรียมพานข้าวตอกดอกไม้ สอง ฟืนที่จะถวายตัดเป็นท่อนยาวประมาณหนึ่งวา ผูกติดกันหนึ่งมัด สาม อาหารถวายพระสงฆ์ในตอนเช้าหรือเพล จากนั้นนำเอาเครื่องสักการะไปวัด ไหว้พระรับศีลจากพระสงฆ์ แล้วกล่าวคำถวายหลัวหิงไฟพระเจ้า จากนั้นนำเอาฟืนเข้าประเคนหน้าพุทธรูปองค์ประธาน เป็นอันเสร็จพิธี พิธีการเผาบูชาหลัวหิงไฟพระเจ้า เมื่อชาวบ้านนำไม้ที่ตนเก็บมาวางไว้ในกองฟืนแล้ว ในเวลาประมาณ สี่นาฬิกาถึง ห้านาฬิกา จะเริ่มจุดกองไฟหรือกองฟืน โดยมีสมภารหรือเจ้าอาวาสเป็นผู้จุดกองไฟหลัวหิงไฟพระเจ้าขึ้นเป็นคนแรก พร้อมกับให้ตีฆ้องสามลา เพื่อประกาศแก่ประชาชนที่อยู่ตามบ้านเรือนให้ได้ยินเสียงและร่วมอนุโมทนาบุญ หลังจากจุดกองไฟไปได้สักพัก เมื่อไฟติดลุกโพลงขึ้น จะเผาไม้สะโพกที่ซุกไว้ให้ระเบิดขึ้นเสียงดังตุ่มตาม อันเป็นสัญญาณปลุกให้ศรัทธาในหมู่บ้านให้ตื่นขึ้นมาหุงต้มข้าวปลาอาหารในการถวายพระสงฆ์สามเณรที่วัดพร้อมเพรียงกันทุกครัวเรือน
ตัวอย่างชุมชนในพื้นที่ที่จัดประเพณีต้นแบบในจังหวัดเชียงใหม่ ได้แก่ วัดยางหลวงและวัดบ้านทับ ตำบลท่าผา และวัดป่าแดด ตำบลช่างเคิ่ง อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่
ปฏิทินท่องเที่ยวประเพณีตานหลัวหิงไฟพระเจ้าในจังหวัดเชียงใหม่ การสรุปต่อยอดและมาตรการที่เกี่ยวข้อง จังหวัดเชียงใหม่มีวัฒนธรรมประเพณีต่างๆที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาแต่โบราณ ปัจจุบันวัฒนธรรมและประเพณีเหล่านั้นกำลังเลือนหายไปจากชุมชน เนื่องจากขาดการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง แม้จะมีการปฏิบัติอยู่บ้าง แต่ยังขาดความรู้ความเข้าใจในขั้นตอนของเรื่องพิธีกรรมต่างๆ ดังนั้นเพื่อไม่ให้จารีตประเพณีดั้งเดิมต้องสูญหายไป เห็นควรให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนผู้รู้ในชุมชน เช่น พระสงฆ์และปราชญ์ชาวบ้าน สร้างการรับรู้ถึงวิถีชีวิต จารีตประเพณีที่สำคัญให้แก่คนในชุมชน ด้วยการเผยแพร่องค์ความรู้ของประเพณีทั้ง สิบสอง เดือนของล้านนา เพื่อให้เกิดความรักความหวงแหนในระดับรากฐานของชุมชน นำมาสู่การรักษาสืบสานต่อยอด โดยวัดบ้านโรงเรียน ในการสร้างสรรค์ภูมิปัญญาดั้งเดิม ที่เป็นวิถีชีวิตจารีตประเพณี และภูมิปัญญาเฉพาะตัวที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ ให้มีคุณค่าสร้างเศรษฐกิจในชุมชน อันจะเป็นการฟื้นคืนประเพณีที่ใกล้จะสูญหายให้คงอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไป อีกทั้งหน่วยงานต่างๆ ร่วมกันส่งเสริมให้วัดที่เป็นต้นแบบที่ยังรักษาประเพณีตานหลัวหิงไฟพระเจ้าดังกล่าว ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ในฤดูหนาวของจังหวัดเชียงใหม่ ที่ทุกคนอยากสัมผัสบรรยากาศชนบท จารีตประเพณีแบบดั้งเดิมของคนเมืองเชียงใหม่อย่างแท้จริง ดังคำจำกัดความที่ว่า เดือนมกราคม ท่องเที่ยวเชิงประเพณีจังหวัดเชียงใหม่ ต้องเมืองแห่งหุบเขา อำเภอแม่แจ่มเท่านั้น